มหาปติปรานานสูตรก็ขอเตือนกันไว้สักนิดหนึ่งว่าท่านทั้งหลายเวลาวันนี้ทั้งวันนับตั้งแต่ตอนลืมตาขึ้นมาในตอนเชาน้าเจนกระทั่งถึงวันนี้เรามีสิบระการทรงอยู่ในใจท่านตลอดการตลอดสมัยหรือเปล่า บารมี18กายคือ1ทานบารมีศีลบารมีเมตตบารมีปัญญาบารมีวิริยบารมีขันติบารมีสัจจบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี คาว่าบาร,รมีแปลว่าเต็มคือเรามีกําลังใจเป็นเนื่องจากการจะให้เป็นการทําลายโลภะมีหรือเปล่าบกพร่องไหมสีขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดสีขาบทสนับพระในมีสาสีขาบทดสิบเสกิวัตอีกเจ็ดสิบห้าเป็นสีน้าบาร,รมีบกพร่องหรือเปล่าในขมะบาร,รมีคือเรายอมให้นิวามารมรบกวนใจกันบ้างหรือเปล่า ปัญญาพิจารณาเรื่องของขันห้ามีบ้างหรือเปล่าครบถ้วนตลอดวันไหมวิริยะการอดทนแหมความกระต่อสู้ตัวศักก์กำลังใจที่กิเลสมันก็มารบกวนใจและกอารมณ์ฟุ้งซ่านและจิตไม่สงอารมณ์มีหรือเปล่าขันติอดทนต่ออารมณ์ที่ต่อสู้กับกิเลสมีหรือเปล่าสัจจะการทรงความจริงเข้าไว้ไม่ท้อถอย อธิฐานตั้งมั่นในอารมณ์ว่าเราต้องการคําว่านิพานะส,สัสกิกริยายะเอตังกาสาวังกิตตวาึิ่งแปลเป็นใจนความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัสดิเพื่อทําให้แจ้งสิ่นิพพาณครบถ้วนไหมมีประจําใจหรือเปล่าเมตตาอารมณ์ร้ายที่คิดจะทําลายทําลายร้ายบุคคลอื่นมีหรือเปล่า เว้นได้หรือเปล่าทาลายไปหมดไปหรือเปล่าอุ้มเอขาการทรงอารมณ์วางเฉยไม่รับทราบเรื่องกฎของกรรมอํานาจของกิเลสไม่ความวากิเลสไม่มีอำนาจเหนือากเรากิเลสก็จะมาแบบไหนก็ตามเราทําใจวางเฉยมุ่งหน้าไว้เฉพาะแต่รมในในคําที่ว่ามุ่งทําความดีเพื่อนิพพาน ทำลายอารุมร้ายที่จะเข้ามายุ่งกับจิตของเราเพื่อรณ์การพุ่งส่้างใดการภาวนาบ้างพิจารณาบ้างมีหรือเปล่าถ้ายังขาดตกบกพร้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งจงพยายามทําสิ่งนั้นให้ครบถ้าบกพร้องสิ่งไหนแสดงว่านั่นเราเป็นผู้ขาดทุนซะแล้ว เพราะว่าเราอยู่ในศาสนาพระองค์สมเด็จพระเบทีแก้วต้องเป็นผู้มีสติสมัญญาสมบูรณ์สำหรับวันนี้ก็จะขอผูก้กระท่านในข้อที่ว่าเมื่อคืนนี้เป็นอะไรเมื่อคืนนี้สมัญญบั๋ใช่ไหมอิริยาบถอิริยาบถบั๋เมื่อคืนนี้สมัญญบั๋สําหรับ เืนนี้ก็เป็นปฏิโกระบับสำหรับปฏิโกระบับนี้รู้สึกว่าเข้าท่ามากเริ่มเข้าการใช้ปัญญาเพราะว่าไมายนาปานุสติไนยนาปานาบนก็ดีการกำหนดรูร้ลมหายใจเขาออกอิริยาธร,ร,รมบับอิริยาธรรมบัปหม้ยตามอิริยาบทคนดีสัมปชัญญะคนดีนี่เป็น,นการกำหนดรู้ เป็นการทรงจิตให้รู้ตัวให้ทรงอยู่ในรงของความดีตลอดเวลาดั่นั้นในทั้งหลายท่านหลายเมื่อรับฟังแล้วก็อย่าฟังทิ้งฟังแล้วก็ต้องทำเพื่อความดีของท่านแตนโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งทุกทุกบกตอนท้ายก็มีวิปัสสนาญาณสอนอยู่ตลอดเวลาฟังแล้วจงคิดคิดแล้วจงจำจำแล้วจงปฏิบัติปฏิบัติแล้วจงละ ตัดกิเลสให้เป็นสมุทเทตระหารมุ่งอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นสําคัญถึงและไม่ถึงไม่สําคัญแต่ตั้งใจไว้ว่าเราบวชเข้ามาเพื่อพระนิพพานจะเืมนสัพว่านิพา,านัาสสะสัจิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวานั่นแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวะพัดเพื่อทำในแจ้งสิ่งพระนิพพาน ทางใดพระพุทธกฏใดที่องค์สมเด็จรพระพิชิตมานบรมศาสตร์สดาสัมมาสมัมพุทธเจ้าสอนแล้วสิ่งนั้นเราไม่ยอมละสิ่งใดที่พระเจ้าให้ทำทำยันตายสิ่งใดที่องค์สมเด็จรพระจอมไตรบรมศาสตรสดาบวะ่ละเราคนละเด็ดขาดมืกันไม่ยอมทำเท่านี้มันก็จะเกิดผลดจากความดีขึ้นแต่กำลังใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากว่าท่านหลายมีกำลังใจเต็มในบารมีทั้งสิบรายการทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะบกร่องอันนั้นหมายความความปรารถนาของท่านในคำว่านิพานาสัชิกิริยายเอตังกาสาวังกะหิตวาก็จะได้กันในชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า ท่านทนาลายเมื่อเราฟังแล้วจงจำจำแล้วจงค,คิดคิดแล้วได้แล้วจงปฏิบัติตามปฏิบัติตามหาทางทำลายล้างกิเลสให้สิ้นไปสำหรับวันนี้ก็มาฟังตามสํนนวนบาลีที่องค์สมเด็ดจรปชินสีปรมาสสสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสนตัดในปฏิโกระบักผมจะอ่านเนื้อความของพระบาลีให้ฟังเพื่อก่อนจะเป็นภาษาไทย ไปการยกตัวออกว่าคำสอนใดๆที่ผมสอนไปแล้วนั้นไม่ใช่ความรู้ของผมเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าเป็งกล่าวว่าอย่างนี้ปุณะจักรังพิทเวทิโคเป็นต้นความว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุย่อมพิจารณาเห้งกายอย่างนี้แลคือเบื้องบนตั้งแต่เท้าขึ้นไป เรื่องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ่มอยู่โดยในที่สดุดโดยรอบเต็มไปด้ของไม่สะอาดมีประการต่างๆว่าตอนนี้บาลีว่าอติวัสมิงกาเยเกสาโลมานคาทันตาตะโจมังสังนาหารูอธิยติมินชังวะกังหัตยังยะกนัง มีโลมาลางเบียลังปุกมาพาสังอันตังอนะัะทุณนานัง็นต้นที่ตั้งสวดกันจนคล่องนะแต่ถ้าว่าสวดแบบนกแกว้วนกคุณทองในความเคารพในพระเจ้าก็ดีใช้ได้แต่ใช้ไม่ได้มากมันใช้ได้น้อยเนี่ยน,นี่เราใช้กันให้หมดว่ามีอติวัตมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บ ฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม,ม้ามหัวใจตับปังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยในไส้น้อยวกว็าสายรัดไส้ที่มันพบไปทุกมานอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสล็ดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเง่อน้ำมันข้นน้ำตาเออ น้ำมันเหลวน้ำนลายน้ำหมกใครข้อหมดไม่ให้กล่าวแต่ว่าดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายแม้ฉันใดไท้ยที่มีปากสองข้างนี่ที่้องเคยพูดเสมอสมอว่า้ถุงอุจจาระที่เต็มไปด้วพัญญชาติมีรายการนต่าง คืออะไรบ้างได้กันคือข้าวสลีข้าวเปลือกถั่วเขียวถั่วเหลืองงาข้าวสารบุรุษมีเจ้าสุดแก้ไถ่เนอ,อกแล้วเพิ่งเห็นได้ว่านี่ข้าวสลีนี่ข้าวเปลือกนี่ถั่วเขียวนี่ถั่วเหลืองนี่งาเหล่านี้ข้าวสารเพื่อดูก่อนพิสุทธิ์ทลายอาฉันนั้นชั้นใด อันนี้พิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายนี้แลเบื้องบนตั้งแต่เท้าขึ้นไปเบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเป็นไปดีของมัะอาติบริการต่างๆที่มีอยู่ในกายนี้คือมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อมีเอ็นมีกระดูกมีเยื่อในกระดูกมีม้ามมีหัวใจมีตับ มีคำผืดไตปอดไส้ใหญ่เส้นน้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีเสล็์น้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหลือน้ำมันน้ำน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำโมกไขข้อมูดดังนี้พิสุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความทั้งเกิดขึ้นและความความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็รู้สติว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเธอเท่นั้นแต่เพียงสารตะวันเป็นที่รู้แต่เพียงสารตะว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไระไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุจน์หลายพิสุจย่อมพิจารณาให้กายเนืองเนืองอยู่อย่างนี้นี่ว่าตามบาลีที่เธอว่ามา ถ้าว่าผมจะไม่ว่าตามนี้ประเดี๋ยวนักปราชญ์ทาจะบอกว่าไอ้เจ้าเทนนี่มันสร้างคําสอนเอาเองมันประกาศตนเป็นศาสดาเอาเองผมก็ขอแลอ้วผมก็ต้องขอบอกว่าต้องขอนํามาพระบาลีนี่มาอ้างไว้ว่านี่เป็นคําสอนสอนพระองค์สมเด็จตัสมาสมพุทธเจ้า นี่เมื่อรับฟังแล้วก็เราก็มานั่งคุยกันใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาอันนี้สำหรับปฏิกูลบับถ้าเราจะไปดูในกรรมฐานสี่สิทธนวิสุทธิมัสก็ได้แก่กายคตานุสติกรรมฐานปฏิกูลบับนี่คืออาการสามิบสองของร่างกายตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้ม่ขอซ้ำ ท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีอะไรสะอาดมันเป็นของสกรปรกทั้งหมดสำหรับกรรมฐานบทนี้ท่านบอกว่าท่านองค์ใดคือพระอริยเจ้าทั้งหลายที่จะเป็นพระรหัรย์ย่อมีความคล่องในกรรมฐานบทนี้เป็นปกติถ้าเว้นกรรมฐานบทนี้เสร็จแล้ว พระองนั้นเป็นพระอารหันต์ไม่ได้แล้วก็เป็นพระอนาคามีก็ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรปฏิกรลบ,บัมีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสนาครบครบจริงๆแต่ว่าท่านนหลายจงอย่าลืมย้อนตนนักปฏิบัตินี่เขาไม่ทิ้งตนอนาปานาบ,บ การกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกเพื่อการป้องกันความฟาุ้งซ่านอิริยาบถการเคลื่อนไปทรงสติสัมปชัญญะอยู่ถ้าสามรายการนี้ต้องใช้อารมณ์ให้ครบทนเมื่อรมทรงตัวดีแล้วด้วยนาปานบบบและมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์รวมทั้งนิยาบทที่เคลื่อนไป กำลังใจถ้าเราทรงอยู่ปัญญามันก็เกิดตัวนี้พระพุทธเจ้าให้ใช้ปัญญาว่าพิจารณาตามความเป็นจริงว่า,าการสามร้สองที่กล่าวมาแล้วในร่างกายของเรานี่มันสกปรกหรือมสะอาดเห็นกายในกายเห็นกายในกายภายในบ้างเห็นกายในกายภายนอกบ้าง แล้วก็พิจารนากายของบุคคลอื่นที่เต็มวยอาการสามนีบส่องนี่มันาบกส,สกรกอกสะอาดท่านบอกว่าสกรปรกสกรปรกจริงไหมละ่ะนั่งนึกดูสิว่าตามที่พูดมาแล้วทั้งหมดมีน้ำเลือดน้ำหนองอาหารใหม่อาหารเก่าเสเลดน้ำลายเป็นต้น อุจาระปัสสาวะนมุดขูดในอวจาระปัสสาวะพวกนี้มันสะอาดหรมันสกปรกใช้ปัญญาพิจารณาดูหาความจริงด้วยปัญญาแลาจะมานั่งเกณฑ์ให้คนนั่งคนนี้เขาช่วยให้เกิดปัญญาไปนั่งเกณฑ์ให้คนนั่งคนนี้เขาช่วยเกิดสมอใหิชาสร้างให้เกิดสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านยังบอกว่าอาขาตาโรตถ,ถาคตาตถาคตกเป็นอาเพียงผู้บอกเท่านั้นนี่เรารับฟังกันมีตำรับตำราดูครบหนังสือมีเทปบันทึกเสียงมีรับฟังกันได้อย่งางไรปัญญาแล้วก็เห็นจะต้องไปอยู่กับพระศิวลีตอนที่สมัยลงอเวจีมหานรกใช้ปัญญากันให้ดี นั่งนึกดูไส้ใหญ่ไส้น้อยตับตรงนผืดไตปอดสะอาดหรือสุกปรกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะน้ำลายสะอาดหรือสุกปรกอุจจาระปัสสาวะที่ขังอยู่ในกายสะอาดหรือสุกปรกท่านเปรียบเทียบว,ว่าเหมือนกับถุงหรือว,ว่าถ้ที่ก็ใส่ของไว้ภายใน บุดไปอนมาแล้วแก้มาดูรู้วสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่นี้เป็นอย่างนี้นี่ถุงที่มันปกปิดก็ได้กันหนังํำพราที่ปกปิดเข้าไวา้เราพอใจในคนเราพอใจในสัตว์เรามักจะดูที่ผิวคือที่ถุงแต่ลืมคิดไปว่าถุงนี่มันหอ่อุจาระเข้าไว้ห่อของโซโครเข้าไวา้ ถ้าบังเอิญใครเขาจะเอาถุงผ้าแปลใส่อุจาระให้เราเห็นแล้วก็ผูกปากชำระล้างภายนอกเส้งให้ภายนอกให้มิชิดให้สะอาดเอาน้ำหอมเข้ามาบรมแล้วก็บอกว่าถุงอุจาระนี่ท่านจงแบกไปเป็นทรัพย์สินของท่านเราจะเอาไหมเอาหรือไม่เอาเอาไปกกเอาไปกอดเอาไปประคับประคองเอาเราไม่เอา ถ้าเราเห็นเรารู้เราก็ไม่เอาอน,นี้ร่างกายของเราก็ร่างกายของบุคคลอื่นเราก็รู้ได้ดีถ้ามีเพราะอะไรก็พราะว่าเราก็รู้อยู่นี่อุจาระปัส,สวะมันหลั่งไหลมันจะร่างกายไม่ไม่หยุดไม่ย่อนน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันก็ไหลมาเป็นปกติทําไมเราจะไม่จําทําไมเราจะไม่คิด เราก็จำล้วก็คิดใช้ปัญญาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันดีอยู่เลยมันสะอาดและมันสกปรกถ้าสกปรกเราปรารถนาเพื่ออะไรพิจารณาให้เป็นปริกูเลยสัญญาได้ปริกูลลับมันสกปรกเราก็มาต้องการมันเพราะเราต้องการสิ่งสะอาดนี่พูดกันชัดๆง่ายๆ นี่แล้วก็มองไปทีท่านบอกว่าร่างกายนี้เรามีอยู่ก็สักธรรมมีเห็นอยู่ก็สักตรวมเห็นรู้ความเกิดและความเสื่อมของร่างกายเราไม่ติดใจในร่างกายและก็ไม่ติดใจสิ่งใ,ใดๆทั้งหมดในโลกเห็นไหมตัวนี้เป็นนิปัสสนาญาณทุกข้อในมหาปฏิปทานาสุร ข้อใดข้อหนึ่งที่ท่านพอใจท่านปฏิบัติเฉพาะข้อนั้นให้มันทรงตัวแล้วก็ข้อนั้นแหละจะทำให้ท่านเข้าถึงอรหัตผลเข้าตรงไหนได้ที่ท่านบอกว่าเราไม่ต้องการกายนี้สักตะบเหินสักตะบันที่ะล็กสักตะบันที่อาศัยเราไม่ต้องการกายนี้และเราไม่ต้องการทุกอย่างในโลกเห็นไหม นี่ได้แก่สก,กายาทิฏฐิตัดสก,กายาทิฏฐิตัวเดียวก็ชื่อว่าตัดก,กิเลสหมดในสังโยชน์สิบทั้งหมดนี่เราก็มานั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรามันเต็มไปด้วยความสุขสรบร่างกายของคนอื่นก็เต็มไปด้วยความสุขสรบเมื่อร่างกายมันสุขสรบทั้งสองอย่างเราควรระครับระครองไหม เป็นอนุวาททุกคนถ้ามีปัญญาไม่มีใครปรารถนาร่างกายไม่มีการปรารถนาไม่มีใครปรารถนาในการประคับประคองเพราะว่ามันเป็นของไม่ดีแต่เมื่อเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วไม่ดีในตอนคำว่าสกปรกเรารังเกียจในการที่จะเข้าไปประคับประคอง หมายความไอ้คนที่เขาจะแต่งงานกันเขารักร่างกายแต่เนื้อแท้จริงๆเขาไม่ได้คิดโดยย้อนเนื้อหลังย้อนหลังไปหาเรื่องราวของพระเรวัตว่าพระเรวัตเป็นเด็กเด็กอายุเจ็ดปีเห็นยายของเจ้าสาวซึ่งมีอายุร้อยยี่สิบปีแก่เงเหือกหนังตกกระปันหัก มันหลอผมหงอกหนังตกละร่างกายโค้งลงมาท่านรังกีจว่าร่างกายเป็นของไม่ดีเพียงถามว่าเจ้าสาวของฉันคนนี้ในกิยการต่อไปจะเป็นอย่างนี้ไหมเขาบอกว่าปเป็นเหมือนกันท่านก็หนีวบวดเพื่อใช้ปัญญานิดเดียวว่าไอ้ร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปสนใจมันทําไมมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่ท่านเห็นแล้วเป็นวิปัสนาญาณไอวิปัสนาญาณนี่แปลว่ารู้ตามความเป็นจริงนั่นเองถ้าไม่แปลก็ว่ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็เปิดยกันใหญ่เลยไม่ต้องเข้าใจกันแล้วคือว่ารู้ตามความเป็นจริงความเป็นจริงมันเป็นยังไงล่ะในปริกูระบบท่านบอกร่างกายมันสกปรกทั้งหมดล่ะ ทุกส่วนตั้งแต่ผมลงมาท่านบนข้างบนตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าจากล่างขึ้นไปตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงปลายผมมันเต็ม,มไปด้ความสกปรกคนนั่งใช้ปัญญาที่เจรนานดูสิจใจผมไปนั่งพนาทั้งหมดแต่ผมไม่เอาละคาเบื่อเต็มทีแล้วสอนกันมาหลายปีถ้าไม่รู้จักจำแล้วก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราวแล้วมันจะสนใจใครแล้ว นี่ทําตามหน้าที่แต่นั้นจแค่ให้ใครอยู่ใครให้ไปมาแค่ใครนะไม่เอาอใครไม่อยากจะรักดีตำหตำนักตำรามียังไม่รู้อีกด้ยเชิญเชิญตามอภิาายาใสยเถอะไม่เอาด้วยในเมื่อมันสุขกระดกแล้วมันได้สุขแล้วเป็นทุกข์ไปมองอีทีว่ามันเป็นสุขจะเป็นทุกข์ร่างกายนี้ เราเคยพิจรารณากันมาแล้วชาติพิทุขาความเกิดเป็นทุกข์ชราพิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณะพิทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกะพิทิปทุกขโทมนัสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความทัดทายจากของนักของชอบใจเป็นทุกข์ตอนนี้เป็นนิพพานายานในเมื่อเกิดมันแล้วมันเป็นทุกข์เมื่อเกิดมาแล้วมันทรง เป็นมันนี่เป็นนิจนนจงังและแปลนิจจังเที่ยงหรือไม่เที่ยงเพราะว่ามันไม่เที่ยงมีมันมีการเคลื่อนไปทั้งมีเป็นปกติมันจะเป็นทุกข์เป็นอันว่าร่างกายนี้ทั้งเลวคือสกปรกด้วยแล้วก็หาความเที่ยงไม่ได้ด้วยสร้างความทุกข์ให้ตลอดกาลตลอดสมัยด้วยแล่ลงความว่ามันก็ไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีเราต้องการมันทำไมล่ะในเมื่อมันไม่ดีประเภทนี้เราก็ต้องปลดปลดร่างกายวิธีปลดก็ปลดยังไงท่านบอกว่าสักตะวิหินสักตะวะรู้สักตะคิดว่ามันเป็นที่พึ่งที่อาศัยเป็นที่อาศัยชั่วคราวเราไม่ต้องการมันแล้วก็ไม่ต้องการทุกอย่างในโลก คำาว่าเราไม่ต้องการมันแล้วก็คิดว่าร่างกายมันเป็นของไม่ดีชาตินี้เกิดมาพบกับความทุกข์คือร่างกายทุกส่วนใหญ่ที่ก็ร่างกายเท่านั้นที่เป็นปัจจัยเกิดทุกข์ในเมื่อร่างกายมันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มันก็เต็มไปด้วยความสกปรก แล้วก็มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ e ของเราถ้ามันเป็นเราจริงมันเป็นของเราจร bye, ิงมันก็ต uci, ้องไม่มทุกข์มันก็ต้องม่เสื่อมมันก็ต้องม่โทรมมันก็ต้องมีการส่งตัวนี่เราไม่อยากแก่มันก็จะแก่เราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยเราไม่อยากตายมันก็จะตายถ้าเราเคลื่อนผูกพันในมันอยู่เพียงใดเราตายแล้วเราไปเกิดมีร่างกายอย่างนี้อีกเราก็ทุกข์อย่างนี้อีก เป็นอันว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลอื่นก็ดีมันเป็นของสกปรกมันเป็ของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์แปรแมนาตาความปรารถนาในมันไม่มีสำหรับเราต่อไป ซึ่งชื่อวความผูกพันในร่างกายของเราก็ดีความผูกพันในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีความผูกพันกับในวัตถุต่างหลายในโลกก็ดีไม่มีสําหรับเราอีกในเมื่อชีวิตเราทรงอยู่เราก็เกื้อคูลมันก็ศัยมันอยู่ถ้าเราจะพึงตายเมื่อไรก็ค,คิดว่าอันนี้สุขใหญ่มาถึงเราแล้ว ซึ่อชีวิากายเกิดมีขันหา้าอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราเราจะไม่มีขันห้าต่อไปสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานอารมณ์ที่เราจะเข้าถึงมนิพพานได้ก็เพราะอาศัยปลดกายในเพราะก็ปลดกายนอกคือไม่พอไม่ติดใจในร่างกายของเราแล้วก็ไม่ได้ติดใจในร่างกายของคนอื่น แล้วก็ไม่ติดใจสัพพวัตถุต่างหลายว่าเท่าที่มันมีอยู่นี่เราก็ไม่ถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรามีอยู่ก็ใช้มันไปหมดแล้วก็แล้วันไปหามาใหม่ตายตแล้วคนเลยกันความพอใจในร่างกายเราก็ดีความพอใจในร่างกายของคนอื่นก็ดีที่เต็มด้วยความสุขปกโลกเต็มด้วยความเบนทุกจงไม่มีในจิตขบมมดาทั้งหลาย ในความพอใจยึดถือทรัพย์สินทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราจงไม่มีเพียงเพียงเท่านี้แหละท่านทั้งหลายเพราะเวลามันนอ้อยทวนไปดูในในสกัในสก,ก,นสก,กยายทิฐิดืวทอทวนไปดูในสังโยชน์ที่ว่าในสก,กยายติฐิน้อมใจไปตามนั้นเมื่อจิตใจของท่านวางภาระคือไม่ยินดียินได้ในร่างกายทั้งตนเองก็ดี ไม่ยินดียินรายในร่างกายเขาบป็คนอื่นคนดีไม่ยินดีไม่ยินรา้รายในระในสัพพะวัตุทั้งหลายในโลกก็ดีอันนี้ชื่อว่าท่านทําให้แจ้งแล้วสิ่งะนิพานเอา่ะสำหรับเวลาที่จะธิบายรับพระสู่กันฟังสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่เพียงเท่านี้ต่อที่นี้ไปขมันดาท่านทังหลายจงปฏิบัติกําลังใจของท่าน จะอยู่ในอิริยาบทใดก็ตามให้ทรงสติสัมปทัญญาให้สมบูรณ์ใช้ปัญญาพิจารณาคันให้เข้าถึงความเป็นจริงจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวสดี